ช่องครูลี Channel นำเสนอค่ะ ดีค่ะ วันนี้ก็พามาชมมาดูวิธีการทำก๋วยบะนะคะ ใช้แผ่นมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ เพื่อนๆพี่น้องของเรามาชมเลยนะคะ ใช้หมู1 กิโลกรัมนะคะ ใช้เนื้อหมูนะคะที่สับแล้วนะคะ เนื้อนุ่มๆแล้วก็มีต้นหอมที่ล้างหั่นทำความสะอาดนะคะ มีเห็ดหอมนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่ทั้งหมด2ฟองค่ะ แล้วก็มีพริกนะคะ มีพริกแล้วก็มีแผ่นฟองเต้าหู้นะคะ นี่ก็เป็นน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส2ช้อนนะคะ น้ำมันงานะคะ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือชมพูค่ะ แล้วนี่ก็เป็นพริกไทยนะคะ แล้วก็เป็นแป้งหมี่นะคะ แป้งหมี่ประมาณ3ช้อนโต๊ะ แล้วก็ไข่สำหรับทาแผ่นนะคะ มาค่ะ เรามาดูขั้นตอนในการทำนะคะ นี่คือเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเตรียมเครื่องปรุงพร้อมแล้วนะคะ ที่สำคัญเราจะนึ่งหรือจะทอดก็ได้นะคะ ก็ใส่ พริกไทยไปนะคะ ใส่พริกไทย พริกไทยหอมนะคะ เกลือชมพูค่ะ เกลือชมพู1ช้อนนะคะ 1ช้อนชานะคะ แล้วก็เป็นรสดีค่ะ รสดีนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมความอร่อยนะคะ ก็ใส่ไปนะคะ ต่อจากนั้นก็เป็นน้ำมันงาค่ะ 1ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ จะอร่อยก็ต้องเติมน้ำมันงาค่ะ เพื่อนๆคะ จากนั้นก็เป็นซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ นะคะ ประมาณช้อนกว่าหรือจะ2ช้อนสุดแท้แต่เรานี่เป็นน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยก็ช้อนครึ่งนะคะ อร่อยนะคะ คลุกเคล้าเข้ากันนะคะ กินง่ายอยู่ง่ายๆ สไตล์บ้านๆ ไข่ไก่อีก2ฟอง จะใส่3ฟองก็ได้นะคะ ไม่จำกัดนะคะ แล้วก็เห็ดหอมที่ล้างแช่น้ำแล้วก็หั่นเล็กๆนะคะ จะใช้เผือกก็ได้ ใช้แห้วก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่ที่เรานะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยไปด้วยค่ะใส่พริกไทยไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยนะคะ ใส่เครื่องปรุงครบหมดแล้วนะคะ เราก็จะมานวดแป้งนะคะ นวดแป้งให้เข้ากันนะคะ โคเลโคเลเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เมื่อผสมทุกอย่างเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราก็จะช้อนเอาไข่แดงมาเพิ่มอีกไข่แดงไข่ขาวนะคะ ที่จะเอาไว้สำหรับทาแผ่นนะคะ ก็คงใช้ไม่หมด แล้วเราก็มาใส่แป้งหมี่นะคะ แป้งหมี่นะคะ แป้งหมี่หรือแป้งอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็มานวดให้เข้ากันค่ะ รับรองว่าสูตรนี้นะคะ ขอบอกเลยรสชาติอร่อยอร่อยนะคะ ทำมาตั้งแต่ลูกเล็กจนโตเป็นหนุ่มนะคะ ชอบมากนะคะ เขาเรียกภาษาของเราก็เรียกว่าก๋วยบะนะคะ ก๋วยบะ นี่แหละค่ะ นวดจนเป็นเนื้อเดียวกันต้องใช้เวลานะคะ เมื่อนวดจนเข้าแล้วนะคะ เราก็ต้องสวมถุงมือนะคะ เพื่อถูกหลักอนามัยนะคะ เมื่อนวดเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ต้นหอมนะคะ ก็ตักใส่เลยนะคะ เติมต้นหอมเข้าไปอีกนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ ก็จะมาพักไว้นะคะ เมื่อนวดเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ก็จะมาพักไว้ พักไว้ก่อนนะคะ เอาฝาปิดไว้ก็ได้ค่ะ เพื่อให้ เนื้อเข้ากันนะคะ ที่เรานวดไว้ก็คงจะเข้าแล้วนะคะ จากนั้นก็เตรียมแผ่นค่ะ เตรียมแผ่นนะคะ ฟองเต้าหู้นะคะ เราก็มาห่อค่ะ มาทำการห่อนะคะ นี่แหละค่ะ ห่อเป็นแผ่นนะคะ เราจะนำไปนึ่งหรือจะนำไปทอดก็ได้นะคะ แล้วเราก็ตัดนะคะ ห่อไม่ยากนะคะ ก็ต้องให้แผ่นฟองเต้าหู้ของเรานะคะ นี่แหละค่ะ เข้าแล้วก็ยกออกไปนะคะ ก็เป็นชิ้นที่สองนะคะ ห่อจนหมดนะคะ กิโลนึงก็ได้เยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ ก็ตัดออกมานะคะ นี่แล้วได้เส้นที่สี่แล้วนะคะ ได้เส้นที่สี่แล้วนะคะ เมื่อห่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อนๆค่ะ หรือว่าเราจะเอาไปทอดได้เลยค่ะ ก็ตั้งน้ำมันเลยนะคะ ก็ตัดเป็นท่อนๆนะคะ ค่อยๆทอดนะคะ อย่าใส่แน่นไปนะคะ ก็กะพอดีเตานะคะ นี่ทอดไปก็จะเหลืองประมาณนี้นะคะ เมื่อเหลืองแล้วนะคะ ก็ใช้กระชอนตักขึ้นมาค่ะ ตักขึ้นมาก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ ทอดจนหมดนะคะ ก็วางไว้บนกระดาษซับน้ำมันนะคะ นี่ทอดใหม่เข้าไปอีกแล้วค่ะ นี่แหละค่ะก๋วยบะของเราก็เสร็จแล้วก็ทอดเรียบร้อยนะคะ ชิมดูรสชาติรับรองนะคะ ถูกอกถูกใจของเพื่อนๆทุกคนตามสูตรนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเค็มจัดนะคะ จิ้มกับบ๊วยนะคะ น้ำบ๊วย แล้วก็คู่กับแตงกวามะเขือเทศสับปะรดนะคะ แก้เลี่ยน นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะก๋วยบะของเรามาค่ะเพื่อนๆทุกคนมาทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยแน่นอนขอบอกค่ะ นี่คือก๋วยบะนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ